ซี่โครงหมูทอดสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่น้ำมันไม่ดำนะคะ ทุกคนเป็นขั้นตอนการทอดที่ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ เครื่องปรุงแค่นิดเดียวพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทอดกระดูกซี่โครงหมูนะคะ ทอดแบบง่ายๆบ้านๆทำทานเองที่บ้านนะคะก็กระดูกซี่โครงหมูเราก็ใช้อยู่แปดร้อยกรัมนะคะ ทุกคนเกือบกิโลนะ ซื้อมาเนื้อเยอะหน่อยถ้าซื้อที่แมคโครนะคะเนี่ย ก็ล้างหมูให้สะอาดเสร็จแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็จะใส่รสดีนิดหน่อย ไม่เยอะค่ะ เพราะเดี๋ยวเค็มใส่อย่างละนิดไม่ถึงช้อนชาด้วยซ้ำถ้าไม่พอเราค่อยจะไปเพิ่มน้ำปลาทีหลังได้นะคะทุกคนเทน้ำมันออกแล้วก็ใส่น้ำปลาทีหลังได้ อ่าเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะทุกคนน้ำมันเริ่มร้อนละ
ใช้ไฟกลางนะคะทุกคน ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเกินหมูเราจะอมน้ำมันนะคะ จะไม่อร่อย
สีหมูเราเริ่มสวยแล้วนะคะทุกคน ทอดอีกทอดไปเรื่อยๆก่อน สูตรนี้เราจะตอนหมักเราไม่ได้หมักอะไรมากมายนะคะใส่เกลือนิดเดียวนะคะทุกคนหมูแปดร้อยกรัมแล้วก็ รสดีนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะมา เทน้ำมันออกนะคะแล้วเราก็จะราดน้ำปลาอีกทีหนึ่ง เพิ่มความอร่อยความหอมของน้ำปลานะคะทุกคน สังเกตกระดูกหมูเริ่มโผล่แล้วนะคะทุกคนใกล้ละ ใกล้ได้ที่ละ และสีเขาก็จะเริ่มเหลืองอ่อนแล้วนะคะเนี่ยเหลืองทองอ่อนละ ตอนนี้หอมมากเลยนะคะทุกคนหอมแล้วเนี่ย กับ แต่น้ำมันเขาท่วมดีอะค่ะถ้าทอดแบบนี้ใช้น้ำมันท่วมมันจะดีมาก จะสุกเสมอกันนะคะ ทำให้ ซี่โครงหมูทอดเราน่าทานยิ่งขึ้นนะคะสีสวย เพราะน้ำมันเราก็ยังสามารถทอดได้อีกนะคะทุกคน ถ้าเราไปใส่พวกซอสหรือว่า น้ำมันหอยอะไรเงี้ยลงไปตั้งแต่แรกอะค่ะน้ำมันเราจะดำนะคะน้ำมันเราจะดำเร็วนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ใส่พวกเครื่องปรุงอะไรเงี้ยน้ำมันก็จะไม่ค่อยดำ เราก็จะสามารถนำมาใช้ได้อีกนะคะ ก็เลยนี่เป็นเหตุผลที่เราไม่ค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะทอดใกล้เสร็จแล้วเทน้ำมันออกแล้วเราค่อยมาปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน สูตรของเรานะคะ สีเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะทุกคน นี่ สีก็จะประมาณนี้แล้ว ได้ที่ก็จะเตรียมตักขึ้นเทน้ำมันออกนะคะ แต่ทอดพวกนี้ให้มีความเค็มนิดหน่อยก็กำลังอร่อยนะคะทุกคน จืดๆไปเลยก็ไม่อร่อย ก็จะได้ที่ประมาณนี้นะคะ กระดูกก็จะเริ่มโผล่แล้วก็ใช้ได้แล้ว นี่เราก็เทน้ำมันออกเลย เรามาเทน้ำมันเลยนะคะ นี้เราก็มาใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะทุกคน รอบเดียวพอน้ำปลาไม่ต้องเยอะ เอาเอาให้หอมๆแค่นั้นพอค่ะ หอมน้ำปลาแล้วค่ะทุกคน แค่นี้ค่ะ กระดูกซี่โครงหมูทอดของเรา เสร็จแล้ว อ่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กระดูกซี่โครงหมูทอดของเรานะคะ ราดด้วยน้ำปลานะคะตบท้ายนะคะทุกคน หอมๆยั่วๆเลยค่ะ กระดูกหมูทอดน้ำปลาของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ซึ่งเราจะทอดใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ตอนหมักนะคะ เพราะเราจะไม่เน้นให้ ใส่เครื่องปรุงเยอะตั้งแต่แรกน้ำมันจะดำมากนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่แค่เกลือ ครึ่งช้อนชานิดๆเดียวนะคะ แล้วก็รสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็หมักไว้แล้วก็นำมาทอด ทอดเสร็จแล้ว เราเทน้ำมันออกแล้วเราค่อยราดน้ำปลาไปหนึ่งรอบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ